รวมความสวยนางเอกแดนมังกรสาดออร่านางพญาชุดสาวไทยลือ อีกหนึ่งนางเอกดาวรุ่งที่เติบโตอย่างมีคุณภาพสำหรับเจียงอีอีเจียงอีอี ที่มีผลงานการแสดงสร้างชื่อมากมาย อาทิ นาจาตำนานเทพพิชิตมาร Heroic Journey of Nesa ฉู่เฉียวจอมใจจารชน มังกรหยก 2014 จอมนางวังต้องห้าม จอมนางชิงบัลลังก์และนาจาตำนานเทพพิชิตมารเป็นต้น ล่าสุดมีการแชร์ภาพความสวยของเจียงอีอีสาดออร่านางพญาในชุดสาวไทยลือบนปกนิตยสารมา แต่ละลุคจึ้งตาแตกไร้ที่ติสำหรับเจียงอีอีเกิดเมื่อวันที่ 1 มกราคม ค.ศ. 2001 ที่เมืองปักกิ่งประเทศจีน ปัจจุบันยังเป็นนักศึกษาอยู่ที่วิทยาลัยการแสดงแห่งชาติจีน สามารถติดตามได้ที่วาร์ปนี้เลยเจียงยี่_โอลิเวีย